สวัสดีเพื่อนๆชาวจินถิงซานทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมาต่อกันในนิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายตอนที่ 199 ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่คอย support เราในทุกๆช่องทาง และวันนี้ก็มีประกาศสำคัญนะครับ เนื่องจากตั้งแต่เราทำช่องมานะในตลอดระยะเวลาหลายปี นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่โดนลิขสิทธิ์เนาะก็เป็นคลิปที่มาจากหวนคืนสู่วาซานเนาะก็นั่นแหละครับ 1 2 ก็ติดๆกันเลยนะครับ 23 24 25 2 ครั้งรวดใบเหลืองแล้วก็ใบส้มเนาะหากโดนอีกครั้งหนึ่งก็เรียบร้อยครับช่องปลิวยังไงก็ฝากกดติดตามช่องสำรองไว้ให้ด้วยนะครับ Mek enterprise on TV ก็ไม่รู้อะไรนะครับโดนบันดาลใจให้เราหยุดทำในส่วนของหวนคืนสู่วาซานไปสักช่วงหนึ่งพอดี ไม่เช่นนั้นแล้วนะครับ วันนี้เราคงจะไม่มีโอกาสได้มาพบกันอยู่ณตอนนี้ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่คอย support เราเสมอมาในช่วงระยะเวลาหลายปี ตั้งแต่เราเปิดช่องใหม่ๆก็ดี หรือว่าจะเป็นช่วงที่ทำให้เรานั้นเติบโตอย่างก้าวกระโดดอย่างคนที่รับชมในส่วนของจั่วฟานนะครับ หรือเพื่อนๆผู้ติดตามใหม่สำหรับนิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายด้วยเนาะขอบคุณทุกๆท่านมากที่ support เรา เอาละครับ ไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเข้าสู่เนื้อหาเลยดีกว่า หลังจากที่พระเอกนะครับออกเดินทางมายังเมืองอันหยาง พร้อมกับหยวนเอ๋อหมิงซื่ออินและต้วนมู่เซิงบัดนี้พระเอกกับหยวนเอ๋อนั้นได้มาถึงเมืองอันหยาง และมาที่ตระกูลซีก่อนที่หมิงซื่ออินนะครับ และต้วนมู่เซิงนั้นยังมาไม่ถึงหยวนเอ๋อที่ได้ออกไปเดินเล่นนะครับ นางก็ได้พบกับศิษย์พี่รองอย่างดาบปีศาจยูเฉิงไห่เขานั้นก็มาที่นี่เพื่อหยวนเอ๋อโดยเฉพาะเขานั้นได้นำสมบัติศักดิ์สิทธิ์นะครับ สุดยอดชุดขนนกเมฆาเพื่อที่จะเอามามอบให้กับหยวนเอ๋อตัวน้อยด้วยความตั้งใจจริง พระเอกเห็นเช่นนั้นนะครับ เมื่อจ้องมองพระเอกก็พูดขึ้นในทันทีหืมชุดขนเมฆาเอ๋ชุดขนเมฆาอย่างนั้นเหรอหมายถึงอะไรกัน พระเอกก็นึกขึ้นในทันทีนะครับ ว่ากันว่าชุดขนเมฆานี้นั้นถูกสร้างขึ้นในช่วงหลายปีหลายศตวรรษที่ผ่านมา มันถูกสร้างโดยช่างฝีมือถึง3รุ่นด้วยกัน เพียงแค่การตกแต่งและการออกแบบชุดเพียงอย่างเดียวก็กินเวลาไปกว่าหลายสิบปี วัสดุทั้งหมดที่ใช้สร้างสิ่งนี้นั้นถูกนำมาจากป่าแห่งม่านหมอกทั้งหมด ชุดขนเมฆาสามารถต้านทานความเสียหายจากพลังทุกชนิดได้ มันเป็นคุณสมบัติเดียวกับเสื้อคลุมวิถีเซนที่ชูหงก้งมี แต่ถ้าหากวัดคุณภาพแล้วชุดเมฆาตัวนี้นั้นมีระดับสูงกว่าเสื้อคลุมตัวนั้นหลายสิบเท่า ลู่โจนะครับไม่ได้คาดคิดมาก่อนเลยว่ายู่ช้างรงนั้นจะใจกว้างมากถึงเพียงนี้ ตัวเขาได้หยุดใช้ความคิดไปพักหนึ่งก่อนจะพูดขึ้น หยวนเอ๋อเจ้านะจงรับของสิ่งนี้ไปซะเถอะลู่โจนะครับ เลือกที่จะละทิ้งของล้ำค่าแบบนั้นโดยไม่ใยดีไม่ได้ มันไม่ใช่เรื่องดีเป็นแน่หยวนเอ๋อเกาหัว เอ๋ศิษย์เก็บของชิ้นนี้ไว้ได้จริงๆเหรอคะท่านอาจารย์ ลู่โจได้พยักหน้าตอบกลับไปหยวนเอ๋อนะครับได้ตอบรับก่อนจะเก็บชุดขนเมฆาตัวนี้ไป ลู่โจได้จ้องมองไปที่คู่สามีภรรยาของตระกูลซีก่อนที่จะพูดออกมาอีกครั้ง เอาล่ะ ถ้าหากไม่มีอะไรแล้วพวกเจ้าก็ไปได้แล้วล่ะ จบบทสนทนาสั้นๆนะครับ ตอนนี้ ก่อนหน้านี้ลู่โจได้ ทำให้หยวนเอ๋อนั้น ขอโทษทีครับ ก่อนหน้านี้นั้นลู่โจได้ทำความรู้จักกับหยวนเอ๋อมากขึ้นหยวนเอ๋อเมื่อครั้งก่อนตอนที่นางยังเด็กนางได้ป่วยเป็นโรคร้ายเข้าซีหยวนได้พยายามหาหมอมากมายนะครับหลายคนเพื่อที่จะมารักษาโรคร้ายนี้หมอทั้งหลายต่างก็ลงความเห็นเป็นเสียงเดียวกันพวกเขาได้บอกว่าจุดตันเถียนของหยวนเอ๋อไม่สามารถใช้งานได้อีกต่อไปซีหยวนยังจำเรื่องนี้ได้ดีในตอนที่หยวนเอ๋อเข้าร่วมกับจินถิงซานท้ายสุดแล้วนะครับตัวเขาก็ได้พบกับดอกแมกโนเลียสีดำเข้า เพราะแบบนั้นเขาจึงส่งซีอันไปที่จินถิงซานเพื่อเรื่องนี้นั่นเองแต่ถึงแบบนั้นนะครับลู่โจก็ยังสับสนอยู่ด้วยความสามารถและตัวตนที่ชีหยวนมีนั้นเขาคนนี้คงจะไม่สามารถหาดอกแมกโนเลียสีดำด้วยตัวเองได้มาแน่หลังจากคิดอยู่นานนะครับลู่โจก็ตัดสินใจที่จะหยุดคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ลู่โจไม่ได้อธิบายสถานการณ์ทุกอย่างมากนักปัญหาของหยวนเอ๋อนั้นได้คลี่คลายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พระเอกของเราก็ได้รับสมบัติชิ้นนี้มานะครับเนื่องจากสมบัติอย่างดอกแมกโนเลียสีดำนั้นเป็นอะไรที่ล้ำค่ามากถ้าหากซีหยวนคงเก็บสมบัตินี้ต่อไปบ้านสกุลฉีนี้จะต้องพบกับปัญหาใหญ่แน่นอนหมิงซื่ออินและตวนมู่เซิงนะครับในที่สุดก็เพิ่งมาถึงยังบ้านสกุลฉีในบ่ายของวันนั้นในตอนนี้นะครับที่พักของลู่โจได้ถูกจัดเตรียมเอาไว้ช่วงดึกของวันนั้นเองดวงจันทร์ยังคงส่องแสง สุกสว่างราวกับ <coughs> อยู่ห่างออกไปไม่มากนักเหล่าผู้คนในบ้านสกุลฉีต่างก็ได้ยินเสียงของผู้คนจำนวนมากมาจากท้องถนนได้เฮ้ยชิบหายแล้วกองกบฏกำลังมามีใครบางคนตะโกนขึ้นนะครับลู่โจนะครับตอนนี้ยังไม่ได้เข้านอนตัวเขานั่งสมาธิเดินพลังลมปราณเพื่อให้ตัวเองเสถียรมากกว่านี้บางทีอาจเป็นเพราะว่าพลังวิเศษที่ได้มาจากเคล็ดวิชาอักษรสวรรค์ก็เป็นได้ในตอนนี้นั้นสภาพจิตใจของเขายังคงดีเชกเช่นเคยลู่โจลืมตาขึ้นตัวเขานะครับเห็นแค่เพียงแสงไฟที่กระพริบออกมาจากด้านนอกประตูท่านอาจารย์กองทัพของพวกกบฏอยู่บนท้องถนนพวกเราควรที่จะออกไปจัดการพวกนั้นไหมหมิงซื่ออินได้ตะโกนออกมาจากนอกห้องลู่โจได้ตอบกลับมาอย่างเงียบๆไม่จำเป็นต้องไปยุ่งเรื่องนอกบ้านสกุลฉีหรอกขอรับท่านอาจารย์ลู่โจได้หลับตาทำสมาธิอีกครั้งในตอนนั้นเองนะครับ เสียงกีบเท้าของม้าก็ได้ดังไปทั่วทั้งท้องถนนของเมืองอันหยาง หน้าที่ดูแลความสงบสุขนั้นเป็นหน้าที่ของเวยสู้หยาน จินถิงซานอย่างลู่โจนะครับ ไม่มีหน้าที่อะไรเกี่ยวข้องที่จะต้องรับผิดชอบเรื่องนี้เลย ไม่นานจากหลังจากที่เสียงการต่อสู้ได้ดังขึ้น ผู้คนที่อยู่ภายในเมืองต่างก็ได้ยินเสียงนี้ชัดเจน ครู่ต่อมาทุกอย่างก็ได้เงียบลง ในเช้าของวันรุ่งขึ้น ลู่โจได้ลืมตาตื่นขึ้นอย่างช้าๆตัวเขาได้ส่ายหัวออกมา การฟื้นฟูพลังวรยุทธ์ของลู่โจเป็นไปได้อย่างเชื่องช้า แต่ถึงแม้ว่ามันจะช้าสักแค่ไหนยังดีกว่าอยู่กับที่อยู่ดี แม้ว่ามันจะค่อยๆคืบหน้านะครับ แต่ลู่โจก็รู้สึกดีไปกับมัน ถ้าหากเทียบกับในตอนที่เขาถึงมาถึงยังโลกแห่งนี้ ในตอนนั้นเขาใช้พลังอะไรไม่ได้เลยด้วยซ้ำไป ในหัวของลู่โจมีวิธีการฝึกฝนมากมายหลายอย่าง จากประสบการณ์ความเข้าใจที่ตัวเขามีลู่โจนั้นมีความเข้าใจเกี่ยวข้องกับการฝึกฝนวรยุทธ์มากกว่าคนทั่วไปมาก แต่ถึงแบบนั้นก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ กับตัวเขาในตอนนี้เลย วิธีการอันหลากหลายใช้ไม่ได้ผลกับตัวเขาในตอนนี้ สิ่งที่ลู่โจพอจะใช้ประโยชน์จากความรู้พวกนี้ได้ คงจะมีเพียงเก็บเอาไว้เพื่อสั่งสอนกับลูกศิษย์ของตัวเขาเท่านั้น ในขณะเดียวกันนะครับ ท้องฟ้าตอนเหนือของเมืองอันหยางรถม้าลอยฟ้าได้มุ่งตรงมายังเมืองอันหยางด้วยความเร็วที่คงที่รถม้าลอยฟ้าคันนี้นั้นดูยิ่งใหญ่ควรค่าแก่การที่จะชายตามองมันสักครั้ง เราผู้ฝึกยุทธหลายสิบคนได้ล้อมนะครับรถม้าคันนี้เอาไว้ แม้ว่าชาวเมืองอันหยางนะครับจะเห็นรถม้าลอยฟ้ามาก่อน แต่นี่ถือเป็นครั้งแรกเลยที่ได้เห็นรถม้าอันใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้ รถม้าลอยฟ้านะครับสำหรับคันนี้นั้นไม่มีใครไม่รู้จัก มันเป็นรถม้าลอยฟ้าที่รู้จักกันดี ชาวเมืองในตอนนี้นะครับเหมือนจะลืมเรื่องความวุ่นวายที่เกิดขึ้นเมื่อคืนก่อนไปเสียสนิท พวกเขาได้แต่เรือบมองบนท้องฟ้ารถม้านะครับยังคงวิ่งอยู่มุ่งตรงมาที่ยังทิศทางเมืองหลักอันหยาง ในเวลาเดียวกันนั่นเองนะครับ สัญญาณควันที่บ่งบอกถึงการปรากฏตัวของกองทัพศัตรูก็ได้ลอยเหนือ ก็ได้ล่องลอยอยู่เหนือเมืองอันหยาง กลุ่มฟันนั้นได้ลอยออกไปไกลสุดขอบฟ้า กลุ่มผู้ฝึกยุทธสวมหน้ากากได้กระโดดลงมานะครับ จากฟากฟ้าก่อนที่จะกระโจนใส่เมืองอันหยาง กองทัพกบฏ กองทัพกบฏ ทันทีที่เห็นแบบนั้นชาวเมืองก็รู้ได้ทันทีว่าคนพวกนี้คืออะไร ชาวเมืองทั้งหมดรีบเข้าไปยังบ้านตัวเองเพื่อหลบหนีในทันที ความโกลาหลครั้งใหญ่ในเมืองอันหยางได้ปะทุและเกิดขึ้นมาอีกครั้ง การต่อสู้ครั้งใหม่กำลังเริ่มต้นขึ้น แต่ถึงแบบนั้น เป้าหมายของผู้ฝึกยุทธนะครับ ก็ไม่ใช่ชาวเมืองหรือประชาชนเมืองอันหยาง เป้าหมายของพวกเขาก็คือทหารที่อยู่บนกำแพงเมืองนั่นเอง เสียงของการก้าฟันนั้นได้ดังกึกก้องไปทั่วทั้งเมือง ประตูตอนเหนือนะครับ ถูกเปิดขึ้นด้วยฝีมือของเราผู้ฝึกยุทธทหารกว่าพันนายกำลังทะลักเข้ามาในเมืองอันหยางแห่งนี้หมิงซื่ออินและตวนมู่เซิงต่างกระโดดขึ้นไปบนดาดฟ้านะครับของบ้านสกุลจีก่อนที่จะใช้สายตาอันเฉียบคมจ้องมองมันจากระยะไกล ทางตอนใต้ของเมืองนะครับ กองทหารและผู้ฝึกยุทธสวมหน้ากากต่างก็เริ่มการต่อสู้ขึ้นมาอีกครั้ง ทั้งสองฝ่ายได้เข้าปะทะกันอย่างไม่หยุดยั้งหมิงซื่ออินได้ส่ายหัวก่อนจะพูดออกมา เฮ้เฮ้เฮ้การก่อกบฏของเมืองอันหยางดูเหมือนว่ามันจะเอาเรื่องเลยนี่หว่า เฮ้อพวกเราจะเพิกเฉยต่อเรื่องนี้จริงๆอย่างนั้นเหรอ เฮ้แล้วทำไมเราต้องเข้าไปยุ่งล่ะนี่เป็นเรื่องของทางพระราชสำนักมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับจินถิงซานของเราเลยหมิงซื่ออินได้ทำตามของคำพูดผู้เป็นอาจารย์อย่างเชื่อฟัง เฮ้อพวกเรานั้นคงได้แต่นั่งอยู่ที่นี่เพื่อชมการแสดงเท่านั้นหมิงซื่ออินและตวนมู่เซิงนะครับได้คุยกันณการต่อสู้ที่อยู่ในทิศทางอันไกลโพ้นเหล่าคนรับใช้ของบ้านสกุลฉีต่างไม่กล้าออกจากตัวบ้านแม้แต่ก้าวเดียว การต่อสู้ได้เกิดขึ้นบนท้องถนนอย่างดุเดือดเลือดพล่านหมิงซื่ออินและตวนมู่เซิงได้ตัดสินใจที่จะนั่งลงอยู่บนดาดฟ้าก่อนจะจ้องมองการต่อสู้อันแสนดุเดือดจากระยะไกลเหวยสู้หยานมันจะทำได้จริงอย่างนั้นเหรอหรือเขาก็แค่ส่งทหารลิ้วล้อมาตายเท่านั้นหมิงซื่ออินได้พูดออกมาราวกับมันเป็นเรื่องราวที่น่าขบขันทันใดนั้นเองทหารกว่าครึ่งนะครับก็ได้หายไปอย่างรวดเร็ว ผู้ที่เพิ่งจะปรากฏตัวขึ้นจากรถม้าเป็นผู้ฝึกยุทธด้วยกันทั้งหมดแม้ว่าพวกเขาจะมีวรยุทธ์อยู่ที่ขั้นฟานไฮ และ <coughs> ขั้นหนิงสือ แต่ถึงแบบนั้นทหารทั่วๆไปก็มิอาจที่จะต้านทานเหล่าผู้ฝึกยุทธเหล่านั้นได้เลยในที่สุดนะครับทหารก็ค่อยๆถูกบดขยี้ไปทีละนิดทีละน้อยราวกับพวกเขาคือมดปลวก ยังไงซะของปลอมก็คือของปลอมอยู่วันหลังค่ำเลยนะ หากเจ้านั้นปรากฏตัวไม่สามารถปรากฏตัวและปราบกบฏได้ ข้าก็ไม่คิดหรอกนะว่าเจ้านั่นจะสามารถรักษาตำแหน่งตัวเองได้ตลอดไปหมิงซื่ออินได้พูดออกมา ในตอนนั้นเองนะครับหมิงซื่ออินก็ได้เห็นพลังร่างอวตารทศภพทั้งสองร่างปรากฏถึงทางตอนเหนือเฮ้เฮ้เฮ้ในที่สุดก็เริ่มเคลื่อนไหวจริงๆแล้วสินะพลังร่างอวตารทศภพนะครับเป็นพลังร่างอวตารของผู้ฝึกยุทธขั้นศักดิ์สิทธิ์ระดับกลางนั่นเอง ด้วยพลังร่างอวตารทั้งสองนะครับก็น่าจะเพียงพอแล้วที่จะข่มขวัญผู้ฝึกยุทธผู้สวมหน้ากากให้หวาดกลัวได้ตามที่คาดเอาไว้ ผู้ฝึกยุทธสวมหน้ากากที่เห็นแบบนั้นก็ได้ร่าถอยห่างออกไป ท้ายที่สุดแล้วผู้ฝึกยุทธขั้นฟานเฮยและขั้นเซิน ผู้ฝึกยุทธขั้นฟานเฮยและขั้นหนิงซือนั้นเมื่ออยู่ต่อหน้าผู้ฝึกยุทธขั้นเซินถึงมันก็ไม่สามารถทำอะไรได้ อย่างไรก็ตามผู้ฝึกยุทธที่สวมหน้ากากนั้นก็มีมากจนเกินไปยิ่งไปกว่านั้นกองทัพทหารนะครับ ตอนนี้ทหารที่เป็นกำลังหลักนั้นก็แห่เข้ามาทางประตูเมืองทั้งสองฝ่ายตอนนี้นะครับทำให้ทั้งสองฝ่ายนั้นมีจำนวนที่ใกล้เคียงกันแล้ว ที่ท้องถนนของเมืองอันยางนั้นเต็มไปด้วยซากศพ พวกเขาทั้งหมดนะครับล้วนแล้วแต่เป็นผู้ฝึกยุทธและเหล่าทหารทั้งหลาย ชาวเมืองธรรมดาทั่วๆไปนั้นไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการต่อสู้นี้ทั่วทั้งเมืองอันยางนะครับได้เสียหายเป็นอย่างมาก ตึกราบ้านช่องนะครับ ส่วนใหญ่ก็ถูกทำลาย ที่ ถนนหนทางเมืองเองก็ถูกพลังทำลายจนเป็นหลุมเป็นบ่อจนมุมแล้วสินะหมิงซื่ออินที่กำลัง นั่งมองนะครับอยู่บนดาดฟ้าได้จ้องมองดูเหตุการณ์ด้วยความสนใจ เฮ้อข้าเข้าใจแล้วว่าทำไมเวยสู้ยานนั้น ถึงเลือกที่จะไม่ทำอะไรเลย แต่เราลูกน้องของเขาล่ะ เวยสู้ยานเป็นถึงแม่ทัพผู้บัญชาการกองทัพหลวงทั้ง3กองทัพ เวยสู้ยานได้รับมอบหน้าที่ให้มาปราบกบฏในครั้งนี้ถ้าหากเมืองอันหยางตกอยู่ในความสับสนวุ่นวาย นี่จะเป็นการสร้างความอับอายกับราชสำนักไม่ผิดแน่ ยังไม่ทันสิ้นสุดเสียงนะครับ ในตอนนั้นร่างอวตารแห่งร้อยวิถีก็ได้ปรากฏขึ้น ทางตอนเหนือก่อนที่จะมุ่งมาที่เมืองอันหยางด้วยความเร็วสูง ฟุฟ นั่นมันยอดฝีมือ หมิงซื่ออินตะโกนขึ้น หมิงซื่ออินและต้วนมู่ซงนะครับได้พูดออกมาอย่างพร้อมเพรียงกัน นั่นมันพลังร่างอวตารทั้งหกแห่งร้อยวิถีความสูงของพลังร่างอวตารนี้ครับปรากฏขึ้น มันมีความสูงมากกว่า70ฟุตด้วยกัน พลังร่างอวตารที่มีความสูงเสียดฟ้าขนาดนี้นั้น กลับไม่ได้ทำลายหรือสร้างความเสียหายภายในตัวเมืองแต่อย่างใด ภายใต้พลังอันยิ่งใหญ่ของร่างอวตาร โลกุตระกายดอกบัวหกกลีบนี้ ทำให้กลุ่มผู้ฝึกยุทธนั้นต้องล้วนแล้วแต่หนีเตลิดนะครับ และถูกจัดการเป็นว่าเล่นทุกๆที่นะครับที่พลังร่างอวตารได้ผ่านพ้นไป ผู้ฝึกยุทธสวมหน้ากากทั้งหมดก็จะถูกเล่นงานกระเด็นกระดอนลอยหายไป การปรากฏตัวของยอดฝีมือผู้นี้นั้นเป็นอะไรที่น่าทึ่งมากหมิงซื่ออินนะครับได้จ้องมองอย่างไม่กระพริบตา เฮ้เฮ้เฮ้พลังร่างอวตารสามารถใช้ทำแบบนี้ด้วยอย่างนั้นเหรอตวนมู่เซิงเองก็ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน ไม่ธรรมดา นางจะต้องเป็นหนึ่งในคนของเหวยสู้หยานแน่ แต่น่าแปลกในตอนนั้น ในตอนที่ท่านอาจารย์ได้พรากชีวิตของสุนัขรับใช้อย่างเหวยสู้หยานทำไมตัวนางถึงไม่ได้อยู่ที่นั่นกัน ด้วยพลังที่ห่างชั้นกันเกินไปของผู้ฝึกยุทธสวมหน้ากากจำนวนมากนะครับ ในเวลานี้เมื่อเผชิญหน้ากับร่างอวตารโลกุตระกายดอกบัวหกกีบ พวกเขานั้นได้แต่นอนจมอยู่บนกองเลือด กองกำลังทั้งสองฝ่ายนั้นต่างก็มีหลักการเป็นของตัวเอง พวกเขาทั้งคู่ต่างก็ไม่อยากที่จะทำร้ายประชาชนธรรมดา ในขณะที่ทุกสายตากำลังจับจ้องไปที่ยอดฝีมือคนนั้น ในตอนนั้นเองร่างแห่งอวตารร้อยวิถีก็ได้หายไป และแล้วปรากฏหญิงสาวนะครับที่สวมชุดคลุมปีกสีน้ำเงินปรากฏลอยตัวลงมา สีหน้าของนางดูมุ่งมั่น นางเป็นผู้หญิงที่สะสวยและสง่างามเป็นอย่างมาก เอาล่ะนะ ผู้ใดที่ยอมจำนนจะถูกไว้ชีวิต ส่วนผู้ที่เลือกจะต่อต้านนะ เราจะจัดการมันและประหารทุกคนโดยไม่มีข้อยกเว้น ก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับตอนนี้เอาละสิครับยอดฝีมือหญิง อันสวยสดงดงามนะครับ สาวสวยคนนี้จะเป็นใคร นางปรากฏตัวมาพร้อมกับร่างอวตารโลกุตระกายดอกบัวหกกลีบหมิงซื่ออินดูท่าจะถูกใจผู้หญิงคนนี้เป็นอย่างมาก เรามาหาคำตอบกันได้ในตอนหน้านะครับ หรืออาจจะเป็นนางเอกได้ปรากฏตัวขึ้นมาแล้ว หรือจะเป็นใครก็เดี๋ยวรู้กันครับ